ถ่ายที่มินทำอาหารก่อน
อย่าทายดิ
อืม
จะถ่ายจะได้รู้สูตร
แต่ที่มีก่อน <laughs> แล้วไฟมีไหมนั่นน่ะ มิน
แป๊บหนึ่งนะ
ไหน ไหน ไปแล้ว
เอา
ต้องปิดเดี๋ยวปล่อยกดกดก่อนเอากดเข้ามา
อ้าว
อืม
เออเอาปล่อยละ
อ่าแล้วก็แล้วก็ปล่อยลงมาข้างล่าง
แล้วก็บิด บิดบิดไปทางซ้าย
บิดเอาไฟอ่อนๆดิลูก
เพราะมันเป็นไฟแก่
ไฟอ่อน
ว้าว
ไฟอ่อน
เอาไฟอ่อน
กดไปหมุนไป
หมุนลง
เออนั่นละ
วัตถุดิบอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวพวกเพื่อนกำลังรอ
เป็นพวกนี้
เอาจานพร้อม
นิดหน่อยห้ามอีกหน่อย
อยู่
เดี๋ยว
เอาอย่าง
ยังไม่ได้ใส่เลยเลย
เออนั่น ใช้นั่งมากินมา
อย่าทำมันเค็ม
แล้วก่อนกามันอะไรเดีย
เย่ออกมาแล้วแล้วก็พอ
กินสามคนนะ มินพอไหม
เอามาสองฟองอีกอะ
ไข่พอไหม กินคือคนมาเฟียงกับกินด้วยมั้งกะ
ซีอิ๊วขาวอยู่ไหนอะ
บุ้ม
อ่านั่น สี่คนต่ำๆนะ
ในเกมซากุระอันนั้นเลยนะ
เออนั่นนะต่ำๆต่ำนะต่ำนะ
ฮะ
อันต่ำหรือโม ไม่ใช่อ่ะตั้งหน้าตั้งหน้า อันต่ำๆขวดต่ำหรือโมหันกัน
นี่
ไม่เห็น
ฮะอันไหน
นั่นน่ะที่กำกี้น่ะ
นี่
เออ ใช่ไหม
อาซีอิ๊วขาวเค็ด
เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเอามาอยู่ตรงนี้เดี๋ยว
Happy birthday ได้ยู
โนบายดียาซิว
เอาละเอาละเอาละมันจะเกม
โอ้ใส่เยอะจัง
พอก่อใคร
เดี๋ยว
ไม่บ้าจริง
พอได้
กินสามคนนะ
ได้จี
เพียงแหมเพียงแหมนะ
ได้จี
เพราะว่ามันเก็บมันนี่ไปกับมิน มินใส่ไข่แหมแกนบ่
พูดมาก
ใส่ไหม กี่ใส่กี่แกน
อยู่บ้านหนูก็ใช้
กี่สองก็
ดูสิสีมันไม่สวยเ
สอง
ไม่สวยเลยอ่ะ
ลย
สีมันสีเค็มอ่ะ
หนึ่ง เนี่ยมันไม่สวยเลยอ่ะ
สีมันจะเค็มหรอ
เออเอาไข่ไปอีกอัน
เข้มไป สะเอาไป
เอา
จืดแน่
สองอัน
ใส่อีกอัน
จืดก็ใส่ผงชีสเอา
แหละ
ชีสมันเค็ม
ชีสมันอร่อย
ชีสแต่อร่อย พี่เมย์ยังกินเลยอ่ะ
มันต้อง
ตั้งแต่ที่มาทอดไก่เออไก่อะไรนะ
อืมเดี๋ยวไปกินด้วยกัน
ไก่อะไรนะ
รีบเลย
เดี๋ยวเร็วๆๆน้ำมันมันร้อนแล้วมันเริ่มร้อนแล้วพร้อมใส่แล้ว เลยเอาเลย
ควันออกแล้ว
ผลออกแล้วฮ้อนฮ้อนเกิน บิดขึ้นแฮม
อ่าได้อันจิ๋ว
บิดให้มันสุดเออนั่นลงไปสุดๆเลย เออนั่นเอาละเอาละฮ้อนแล้ว
มีไข่อันจิ๋วด้วย พี่มินมีไข่จิ๋วด้วย
เอาละ
มาแล้ว
อ่ะ
ฟอร์มิ่งน่ากิน
พูดนะ
ทัพพีหาย
มาก
อันนั้นนะ
คือหายละ
บิดคว่ำนั่นนะ
สวัสดีฟองฟอง เห็นฟองฟองไหมคะ โอ้ยโอ้ย
เร่งไฟอีกหน่อย ไฟมันเบาไป
แย่
เออนั่น
พ่อเป็นมือเชฟอาหาร
เออนั่นเขย่าเขย่าหน่อย
ฮะเต็มแล้ว
เอียงเอาก็ได้
นี่แน่
เออนั่นน่ะเอียงเอา
พ่อเป็นเชฟอาหาร พ่อเป็นมือเด็ดที่สุดในโลก
ถ่ายพี่มินดิ ถ่ายพี่มินดิถ่ายหน้าพี่มินเลย
แย่แล้ว
นั่นนั่นใหญ่
มันจะติดกระทะไหมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนจะมันปล่อยก่อนหมดที่ละ นั่น
มันติดแน่ๆหนูเคยทำ
ติด
ติดนั่นแหละ น้ำมันไม่ถึงแค่นั้นแหละ
เออ
น่ากินดีจังเลย
เอาวางไม้
ว้าว
ไฟมันแห้งละเอาพิน
จะปิ้งยังไงนั่นน่ะ เป็นยังไง มันยังเลอะอยู่เลยนะ
ใช่
มันไหม้แล้วทั้งปืนน่ะเอาพินละปิ๊บเอ้
ใช่มันไหม้แล้วจริงๆ
ย
มันไหม้
ไข่ดำเอาเขย่าเขย่า
ไข่ดาว
ด
ไฟมัน
ไข่
ำ
แห้งแน่แห้งเกินน่ะ
ดำ ไข่ดำ
น่ะ
ไม่รู้อร่อยป่ะ
ไข่ดำ
เดี๋ยว จะกินได้ป่ะแต่กินไปก่อนอันใหญ่ไปเริ่มเพิ่มเลยเนี่ย ไม่รู้จะกินหมดไหม
ดูดิ พลิกเร็วพอละจะมันอันนั้นน่ะติดจะมัน สุกไหม เออ
โอ
พอ้ เอา
พอแล้วปิดแก๊สเลย
นี่
พี่แก๊ก
ปิดดิจุก วางเลย โอ้ ไข่ไข่อีกา
ไหนดูหน่อย
อีกา
ดำไปปี
เออนั่นพิษทั้งนั้นนะ
เลย
พอวางฮะนะ วางให้มันห้อน ไป
ดูสิ่งที่ใส่ชีสสิ ไม่ด้วย <laughs> ถ่ายได้ห้านาทีแล้วเนี่ย